พริกคนแหม
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับโฮมสแต็กนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็สิพา มาเบิ่ง
ยาย
วิธีการคั่วข้าวคั่วนะครับคั่วข้าวคั่วนี่เราต้องใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ข้าวเหนียวค่ะ
โอ้ใช้ข้าวเหนียวนะครับช่วงนี้ก็
จ้า
สีข้าวแล้วใหม่ๆนะครับแล้วข้าวแล้วน้ำเพิ่นก็ พอดีกับข้าวคั่วแล้วก็พริกแห้งเบิดครับก็เลยพากันมา นี่คั่วพริกแล้วก็สิไปตำครับ นี่นะครับ พริกแห้งนำไปคั่วแล้วก็มาตำเป็นพริกป่นบ้านเฮานั่นนะครับ นี่ครับ ข้าวสารนะครับข้าวสารนั่นข้าวสารเหนียว นี่ครับมะขั่วคั่วดนบ่ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงสิได้หอมๆ
โอ้แห้งดนแห้งหอมแต่ว่าอย่าให้มันไหม้นะครับผมให้มันพอเหลืองๆนะครับ
แม่น
นี่นะครับ คันคั่วเองมันก็สิ เฮาก็สิสามารถควบคุมว่ามันสิเฮ็ดเม็ดใหญ่เม็ดน้อยได้นะครับแต่ว่าเราไปซื้อนี่มันสิมุ่นโพดครับ ใส่ลาบใส่หยังมันก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใดส่ำเราเฮ็ดเองครับ อันนี้ที่เพิ่นคั่วหลายบ่แม่นหยังเดะครับบ่แม่นนั่นบ่นี่เด้อครับเพิ่นเฮ็ดแนวกินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหลายครับลูกหลานเพิ่นหลาย เพิ่นก็เลยเฮ็ดหลายจักหน่อยครับบ่โดนเดะนี่ครับเบิดอาทิตย์หนึ่งคั่วใหม่เดะนี่ครับนี่ครับ เพิ่นใจดีครับเพิ่น <laughs> เฮ็ดแนวกินดู๋นะครับ
ละค่ะ
นี่ครับ ใส่ไฟอ่อนๆนะครับบ่ต้องใส่แรง คั่วไปโดนเติบจักหน่อย แฮ่งโดนแฮ่งหอมแล้วครับพี่น้อง แต่อย่าปานะครับหันปามันสิไหม้เลย
นี่เพิ่งคั่วได้20 นาที
โอ้อันนี้ได้20แล้วแม่นบ่ครับ
20 นาทีแล้ว
แสดงว่าอีกจักหน่อยก็สิได้พอออกแล้วเพราะว่านี่มันสังเกตมันฟอดมันเหลืองแล้วนะครับ นี่นะครับข้าวคั่วนะครับหลายคนอาจจะบ่รู้นะครับอาจจะได้ยินแค่คือว่ามันคืออิหยังก็คือการเอามันเป็นวัตถุดิบชนิดหนึ่งนะครับเครื่องปรุงชนิดหนึ่งของภาคอีสานที่เพิ่นใส่
ละ
ลาบใส่หยังอีกนะครับ
ใส่ลาบใส่ก้อยใส่
โอ้ใส่ก้อยใส่ต้มได้บ่ใส่แกงได้บ่
แกงใส่อ่อม
ใส่อ่อมแม่นครับแม่นมันจั่งสิหอมว่าซั่น นี่นะครับอย่าพากันไปเอาข้าวเจ้าคั่วเด้อล่ะมันบ่แม่นแนวนี่
ข้าวเจ้าบ่หอม
ต้อง โอ้ข้าวเจ้ามันสิบ่หอมเนาะต้องเอาข้าวเหนียวนะครับ นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเก็บสาระความรู้ของช่องโฮมสแต็กก็ได้นำพามาให้พี่น้อง ได้รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องโฮมสแต็กด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ นี่นะครับ